สบายดีเพื่อนๆ มื้อนี้ข่อยมาหาเห็ดอีกแล้วเด้อพวกเจ้าเด้อ มื้อนี้มากับพ่อใหญ่บ้าน พุ้นน่ะพ่อมึงเต็มอยู่หั่นคือบ่เอาซะน้อยๆ ฮะ ลกเอาเบิดนะแม่หั่นน่ะ นี่ เพื่อนๆ มากับพ่อใหญ่บ้านมื้อนี้กับเอื้อยข่อยเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้เด้อพวกเจ้า นี่ข่อยได้ส่ำนี้ละพวกเจ้ามื้อนี้ อันนี้ทิดต่อมาอีกเด้อพวกเจ้าที่ข่อยมาหานี่เด้ ทิดต่อมาอีกนี่เด้ ได้หลายเติบแล้วข่อยตัดนี่เด้ นี่เด้ นี่เด้ ข่อยตัดเอาพอดีงามเลยพวกเจ้านี่เด้ บ่ให้มันอันมีความเปื้อนหลายปานใดนี่นะ เมือข่อยจะบ่ได้ซ่อมหลายนี่นะพวกเจ้า อันนี้คือกอที่ข่อยโซ่พวกเจ้านั่นแหละ มันมาเกิดแล้วพวกเจ้านี่เด้ ป๊าด ตัวบ่มันเกิดนำไม้นี่พวกเจ้านี่นะ เบิ่งเกิดนำไม้นี่นะ เกิดอยู่ในต้นไม้พวกเจ้าเอ้ย เบิ่งข่อยสิไง่ออกให้พวกเจ้าเบิ่ง ป๊าด ป๊าด พ่อใหญ่บ้าน นี่ เกิดนำต้นไม้พวกเจ้า นะ งามคักพวกเจ้า เกิดอยู่กับโตกับต้นไม้เลยนี่เด้ งามงามนี่เด้พวกเจ้า นี่พ่อใหญ่บ้าน เออ หันไปเอาตัวนั้นให้ดอก นี่ เบิ่งแซ่พ่อใหญ่บ้านอันลกเอาก่อนนั่นก่อน ให้เพิ่นลกให้ข่อยแล้ว แล้วข่อยจังสิไปเด็ดพวกเจ้านี่ พุ้นน่ะพวกเจ้า โอ้ เบิ่งดูพ่อใหญ่บ้านถ่ายเบิ่งดู เอาใบตองออกก่อน พุ้นน่ะ เอ๊ะ งามขนาดพวกเจ้า อันนี้ทิดต่อมาข่อยมาเบิ่งอีกเด้อพวกเจ้าเด้อ คนมาหลายคือเก่าพวกเจ้า ป่านี่คนหลาย ข้อยก็เลยบ่กล้าเว้าดังปานใด ข้อยก็ย้านคนได้ยินข่อยเนาะ <laughs> เยอะ ป๊าด ตัวเงานี่พวกเจ้าเอ้ย เป็นศาสตร์ว่างาม เงานี่งามอะดิ งาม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  พุ้นน่ะ ขึ้นตามกอกไม้ โอ้ย อีแม่กู พุ้นน่ะพวกเจ้า สะออนความงามบ่พุ้นน่ะ เหลือง เออ โอ้ จะมันงามพวกเจ้าเอ้ย งามอีหลี ป้ามาหันก่อนแล้วค่อยสิตัด เบิ่ง ค่อยยื้อเอาตัวนี้ก่อน เห็ดปวก หรือว่าสิเอิ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือขอนสนเนาะพวกเจ้าเนาะ บ้านหนึ่งเพิ่นก็เอิ้นขอนสน บ้านอันอยู่อเมริกาข่อยนี่ก็พากันเอิ้นว่าเห็ดปวกเนาะ เจ้าเอ้ย หลายกระดอกกระเดีย เบิ่งข่อยง่ายเงือบนี่ออกก่อน ขอโทษขออภัยนะว่าสิว่าหักไม้ทำลายป่าเนาะ โอ้ มันเกิดอยู่ในเงือบนี่ นี่พวกเจ้า กำลังงาม อันนี้ข่อยมาอีกทิดต่อมาเด้อเพื่อนๆเด้อ ข่อยมาสามมื้อหั่น แล้วข่อยมาอีกทิดต่อมานี่ เพราะว่าตอนนั้นมันยังน้อยหลาย แล้วข่อยก็เลยว่าข่อยถามมันใหญ่กว่าหน่อยหนึ่ง บัดนี้ก็ใหญ่ละ ใหญ่พอดีแกงส่ำนี่พวกเจ้า ใหญ่หลายกว่านี้ก็มันสิบ่แซ่บเนาะ โอ้โห พุ้นน่ะ เงานี่ โอ้ย พวกเจ้านี่เด้ เบิ่ง ลุ้นกันกับข่อย โอ้ย พุ้นน่ะพวกเจ้า หลายคัก โอ้ย กล้องข่อยก็อยู่บ่อนหนึ่ง มือข่อยก็อยู่บ่อนหนึ่ง เอา เอา พ่อใหญ่บ้านบ่ได้เอามีดมาพวกเจ้า ผัวข่อยก็ได้ นี่ บ่เอามีดเอาตอกมาเลย มาหาเห็ดพ่อใหญ่บ้านพวกเจ้า มาแต่มือเปล่าๆ เอ๊ะ โอ้ย มันก็สิมาทางนี้นี่เด้ ที่ว่าข่อยอันหักลงมาเบิ่งเด้อพวกเจ้า ข่อยสิตัดก่อนหน่อยหนึ่ง กล้องปุ้มปามปุ้มปาม ก็ขอโทษขออภัยเด้อพวกเจ้าเด้อ นี่ ตัดก่อน ขออนุญาตตัดก่อน เบิ่งเด้อ ข่อยสิให้พวกเจ้าเบิ่ง นี่เด้ พอดีงามพวกเจ้า บ่ได้ขี้ร้าย เห็ดกอนี่งามอีหลี โอ้ ได้กินเห็ดงามสมใจมื้อนี้พุ้นน่ะ กอนี่พวกเจ้า พุ้นน่ะ งามอีหลี โอ้ พิลึกพิโลความงาม พ่อใหญ่บ้านยังนั่งอยู่ เบิ่ง ข่อยเบิ่งต่อก่อนพวกเจ้า โอ้ย เจออีกแล้วพวกเจ้า เบิ่ง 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 มันยังน้อย ข่อยสิบ่เอาติบ่พวกเจ้าตัวนี้ คือยังน้อยแท้นี่ พ่อใหญ่บ้านถือถุงมาให้แด่ ป๊าดโธ่ เต็มกอพวกเจ้า ข่อยสิหมายไว้ซะก่อน พุ้นน่ะ พวกเจ้า เบิ่งนี่นะ นี่นะ ป่องขึ้นมาเต็มนี่เลยนี่ ข่อยสิบ่เอาดอกพวกเจ้า ข่อยสิมาเอามื้ออื่น มื้ออื่นข่อยสิมาใหม่ ข่อยสิเอาหยังปกไว้ก่อน อู้ หลายขนาด โอ้ย ปกก่อน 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 ปกก่อนพวกเจ้า นี่คันมันขึ้นเนี่ย มันสิขึ้นยาวงามคือก่อบางหนึ่งนะ นี่คนสิบ่มาเห็นก่อนบ่เนาะ ปกไว้นี่ อ้อมก่อเลยพวกเจ้า กระดอน กระดอน
แล้วไปพุ่นแล้วนะ
มื้ออื่นมาอีกบ่ มื้ออื่นมาอีกบ่ เพราะว่าข่อยปกไว้สองกออยู่นี่ ข่อยเอิ้นใส่เอื้อยข่อยพี่น้อง มาพี้เฮ้ย เอาถุงมาพี้ พี่ได้เห็นอีกละกอหนึ่งอยู่นี่ นี่เด้ ข่อยปกไว้มื้อนั้น ตัวนี้คือสิใหญ่แล้วเพื่อนๆ หรือว่ายังบ่ใหญ่คือเก่า โอ้ย อันนี้ก็อ้อมกอยังบ่ใหญ่คือเก่า นี่เด้ ตายพวกเจ้านี่เด้ นี่นะเพื่อนๆ ข่อยย่างมา ข่อยว่าข่อยเห็นวิวแวว วิวแวว วิวแวว มาทางพี้แล้วดิ พี่ย่างมาทางพี้ ข่อยย่างวิวแววแม่นอีหลี ป๊าด พุ้นเด้พวกเจ้า งามหางามนี่เด้ เออ เออ เอาจุกนี่ก่อนนี่ เอาจุกนี่ก่อน เออ ค่อยๆหาไป ฟ้าวไปสั่งเนาะ นี่เด้ เพื่อนๆ โอ้ย ข่อยเห็นแล้วพวกเจ้านี่เด้ งามคักพวกเจ้า เห็นบ่ เห็นบ่ โอ้ มามื้อนี้ได้เห็ดงามเด้อพวกเจ้าเด้อ ได้เห็ดดอกใหญ่เด้อ เอาเป็นทิศต่อมาข่อยมานี่แหละ คือข่อยเว้านำพวกเจ้านั่นแหละเนาะ นี่เด้ อีกจุกหนึ่งมาอยู่นี่ เหลืองเออเฮออยู่นี่ นี่เด้ โอ้ย อีกจุกน้อยหนึ่งอยู่ในหั่นเพื่อนๆ นี่เด้ เห็นบ่หั่นเด้ หั่นเด้ หักจุกบ่ใหญ่เด้อ จุกนี่ใหญ่เติบ ข่อยว่าสิออกไปแล้วบัดนี้ เอื้อยข่อยเอิ้นฟากนั่น บัดนี้ข่อยเหลือบตามา ข่อยได้มาเห็นพวกเจ้า ข่อยลกเอา สิสมบูรณ์แบบอยู่บ่นี่ บางอันฮะกะใหญ่ๆ พวกเจ้า แต่บัดที่แล้วล่ะ แมงกินหั้นนะ โอ้ เกิดอยู่ฮากไม้ จะแม่นเอายากตัวนี้ เอ๊ะ อุ้ย หนามปัก หนามปักหลาก หนามปักหลาก เพื่อพี่น้องเฮ็ดได้เบิดทุกอย่าง โอ้ย ให้พี่เอม เพื่อพี่เอมเด้อนี่เด้อ ให้เบิ่งเก็บเห็ดนี่นะ ข่อยบุหนอกบุหนาม โอ้ย ตาย ข่อยตัวนั้นข่อยย้านข่อยบ่ได้เอาดอกเพื่อนๆ อันตัวข่อยซี้ไปบางนึงนี่ หนามหลายโพด แหลกหลากข่อย เลมา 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 แหลกหลาก เบิ่ง ถุงข่อยก็อยู่นำผัวข่อยเนาะพวกเจ้า ถุงก็เอามาบักหลายๆ ผัวหิ้วถุงให้ ตัวเองก็มามือเปล่า ก็มาเจอเห็ดอยู่นี่ นี่เด้พวกเจ้า อันนี้เอาสำหรับผู้ที่บ่ฮู้เนาะพวกเจ้า นี่คือขอนสนเด้อพวกเจ้าเด้อ ขอนสน เห็ดอยู่เมกาพากันเอิ้นกันว่าเห็ดปวกเนาะ มันก็แซ่บแซ่บแซ่บอีหลีพวกเจ้า หวานหอม นี่เด้ แต่ว่าอันอยู่รัฐแถวพี่เอม รัฐแถวผู้เด้อเพิ่น รัฐแต่ล่างแต่ต่างสิเอิ้นเนาะพวกเจ้า บางรัฐเพิ่นก็เอิ้นอันนั้น แถวบ้านข่อยนี่พากันเอิ้นกันว่าเห็ดปวก เห็ดปวกอเมริกาว่าซี่แหละเนาะ เฮาบ่มีเห็ดปวกบ้านเฮาเด้ เฮาก็ตั้งใส่ชื่อว่าเห็ดปวกอเมริกา แต่ว่าดอกงามๆ นี่เด้ ทางเอื้อยข่อยก็คือสิมีหลายคือกัน เพราะว่าเบิ่งมื้อลักษณะแล้วมื้อนี้
ปลายธงนี่เด้อ
มื้อนี้มันเกิดพวกเจ้านี่นะ มีดข่อยมาพร้อมเด้อ โอ้ย เอ๊ะ อุ้ย ตาย นี่เด้ ตัวนี้เอ๊ะ พวกเจ้านี่เด้ เกิดอยู่นี่ เห็นบ่เพื่อนๆ เบิ่งนี่เพื่อนๆ ข่อยมาเจอตัวนี้ เจ้าเบิ่งนี่ นี่ลามตออยู่นี่ ตาย พวกเจ้านี่นะ ข่อยบ่มีความสามารถเอาแล้วนี่ ข่อยต้องได้ปะไว้ก่อนนี่นะ พุ้นน่ะ
ต่อขึ้นหยังหมดนี่
ป้า พวกเจ้าแม่นเบิดพุ้นน่ะ บ่ฮอดพุ้น พุ้นน่ะ ขึ้นมานี่ พุ้นน่ะ เห็ดหาก็เกิดพวกเจ้าเอ้ย นี่เด้ ปีนี้เกิดซ้าพี่เอมเอ้ย นี่นะ ข่อยสิเอาดินกลบไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าข่อยสิหมายไว้แล้วนี่นะ ข่อยย้านข่อยเป็นวันพุธพุ้นเด้อพวกเจ้าเด้อ ข่อยมาไวบ่ได้ดอก บ่ทันได้ใหญ่จักหน่อยนี่ พี้นะ พี้นะ อ้อมตอเลย โอ้ย โอ้ย พี้นะพวกเจ้า ตาย พิลึกพิโลเห็ดพี้นะ พุ้นนะ อ้อมตอ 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 เพื่อนๆ ข่อยสิอัดไว้ก่อน เพราะว่าข่อยบ่ไว้ใจทาง บ่วางใจคน <laughs> มันสิจนใจโต หลายกะด้อพี้นะ อ้อมมาฟากนี่อีก ป้า ก็บ่เจอ ให้ข่อยบานๆ เต็มเลยเนาะ มื้อนี้เนาะ ก็จะมันซาดมื้อข่อยมานี่เนาะ เบิ่งต่อไปอีกก่อนเพื่อนๆ กอนั้นบ่มีว่ะ ตาย คันมันขึ้นกอนี่เนาะ พิลึกพิโลนี่นะ วันพุธ ว้าย พี้นะ ออกมาข้างนอก พี้พ่อบักเควิน พี้นะ เออดอน นี่กอนี่สองคนเฮาจื่อไว้เด้อ เต็มหมดกอนี่หลายกะเด้อนี่นะ ออกมาฮอดนอกพี้นะ บ่ เอาดิน เอาดิน เอาดินกวบ
ได้หลายแล้วๆ
โอ้ จะมันหลายเพื่อน
มาทันก็ทัน มาบ่ทันครับ
นี่พวกเจ้า เจออีกแล้วนี่เด้ เจออีกแล้วพวกเจ้า ไง่อันนี้ออกก่อน โอ้ย ตัวนี้แฮงงามพวกเจ้านี่นะ พวกนี้ อันนี้เห็ดปวกเหลือง นี่นะ ตัวนี้ข้อยสิบ่เอาอะ ข้อยสิปกไว้ซะก่อน ตัวนี้พวกเจ้ายังน้อยโพด นี่ข้อยสิขอเอาตัวนี้ เอาตัวนี้พวกเจ้า หลายอีหลีนี่นะ โอ้โห งาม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  งามซุปเปอร์สตาร์เลยนี่นะพวกเจ้า งามซุปเปอร์สตาร์ ข้อยสิขอวางลงนั่นก่อน สิเอาตัวนี้ นี่ โอ้ย อันนี้ก็ได้ นี่พวกเจ้า ตัวนี้ มันก็นะ พวกเจ้า ขอโทษขออภัย ถ่ายกล้องเองมันก็ยากจั่งซี้แหละเนาะพวกเจ้า นี่นะ อันนี้ข้อยสิเอาไว้ซะก่อนพวกเจ้า ปกไว้ซะก่อน ไว้ซะก่อนตัวนี้ ข้อยสิขอเอาตัวนี้ โอ้โห จะแม่นงามตัวนี้พวกเจ้า โคตรงาม โคตรงามพุ้นนะพวกเจ้าเอ้ย อุ้ยตาย นั่นน่ะ ป๊าด ตัวพวกเจ้าพุ้นนะ โอ้ ตัวนี้งามขนาด ตัวนี้ข้อยสิบ่ตัดดอก ข้อยสิเอาไว้ใส่ถุงไว้ซะ ข้อยสิถ่ายรูปอัน ใส่ปกสากข้อยเนาะพวกเจ้าเนาะ งามกะดอก เนี่ยพวกเจ้า ตัวนี้ข้อยสิบ่ตัดเด้อพวกเจ้าเด้อ ข้อยสิขอใส่ถุงหนึ่งต่างหากอีกตัวนี้ เอาถุงหนึ่งต่างหากมาใส่อีก ข้อยสิเอามาตัดอยู่บ้านนะนี่ เพราะว่าจุกใดงามๆแล้วข้อยสิบ่ตัด แต่มื้อนี้มันก็สิออกไปนอกก่อน ข้อยจึงสิตัดพวกเจ้า นี่นี่ งามกะดอกกะเดี้ย นี่พวกเจ้า งามงาม เก็บใส่นี่ก็ได้ งามอีหลี เก็บเอาซุมเหี่ยลงนี่ก่อน เสียดายมัน เพราะว่าปีนี้บ่ค่อยมีเห็ดปานใดเด้อพวกเจ้าเด้อ บ่หลายเท่าปีผ่านมาที่ข้อยอัปเดตให้พวกเจ้าเบิ่ง สำหรับผู้ใดที่นำติดตามคลิปข้อยอยู่เนาะ นี่เด้ นี่ นี่ ตัวนี้งามแฮงหลาย ข้อยสิไว้โชว์พ่อใหญ่บ้าน <laughs> ใส่ถุงตัวนี้ไว้ก่อนพวกเจ้า เด้ ข้อยใส่ถุงนี้ไว้ก่อนนี่เด้ นี่เด้พวกเจ้า นี่คือเห็ดที่ข่อยได้มามื้อนี้เนาะพวกเจ้า โอ้ อันนี้ก็โชว์หมากเล่นให้เบิ่งเลยเนาะ หมากเล่นมันหนาวแฮง ข่อยก็เลยปิดมันขึ้นมาเบิด เพราะว่ามันเริ่มหล่น มันบ่สุกแล้วมันหนาวแฮงพวกเจ้า มันปีนี้มันเป็นจังซี่ นี่คือเห็ดข่อยได้มาเด้อพวกเจ้าเด้อ ของทิศต่อมาที่ข่อยไปหานี่ เพิ่นก็เริ่มใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วเนาะ นี่เด้ ก็มีดอกน้อยปนอยู่นี่เด้ นี่เด้ ดอกใหญ่ส่ำนี่พวกเจ้า นี่เด้ เห็ดปวกข่อยนี่เด้ สิแกงเห็ดปวกสู่กินเด้อมื้อนี้พวกเจ้า นี่เด้ สิกินแกงเห็ดปวกแล้วมื้อนี้อยากแฮงหลายนี่เด้ ข่อยได้สองซามนี่พวกเจ้า ได้สองซามนี่แหละนี่นี่ อันนี้ดอกที่ว่าเถิบขึ้นมาใหญ่ได้หน่อยหนึ่ง ข่อยได้สองซามนี่ แต่ว่าข่อยปันไปให้ ข่อยปันให้อ้ายข่อยกับเอื้อยข่อย อันน่ะ ปันให้อ้ายข่อยกับเอื้อยไพร่ข่อยพวกเจ้า แล้วก็ยังเหลืออยู่ในอันซามตัวนี้เนี่ย ข่อยปันให้อันอีกซามหนึ่ง ข่อยปันให้อ้ายข่อยกับเอื้อยไพร่ข่อย และบัดนี้ยังเหลืออีกระหว่างน้อยหนึ่งนี่แหละ อยู่ในซามตัวนั้น และส่วนเหลือก็เป็นซามของตัวนี้เนาะ เบิ่งนี่คือหลายอยู่เด้อพวกเจ้า แต่ว่าเวลาเฮาเอาไปล้างน้ำลวกน้ำแล้วมันก็บ่ได้อันนั้นปานใด ที่ข่อยเห็นนำกอที่ว่าข่อยเห็นได้เฉพาะมื้อนี้ก็สองซามนี่แหละ หลังจากข่อยมาตัดขี้ดินตัดหยังออก คือพวกเจ้าเห็นข่อยได้ในเหง้านั่นแหละเนาะ เบิ่งคือเพิ่นหลายหลาย เวลามันอยู่ในเหง้าเนาะพวกเจ้าเนาะ แต่ว่าเวลาเฮาตัดดินตัดตีนมันออกเบิด เอาขี้ดินออกเบิดมาซ่อม มันก็ได้แค่นี้แหละนี่เด้ ส่ำซามนี่แหละนี่เด้พวกเจ้านี่เด้ ดอกใหญ่เติบเนาะ นี่เด้ ดอกใหญ่นี่ละข่อยสิแกงมื้อนี้ ข่อยอยาก พวกเจ้า ข่อยสิแกงกินมื้อนี้แหละ นี่เด้ อันนี้แหละมาอัปเดตให้เบิ่งฮอดบ้านแล้วเด้อพวกเจ้าเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แด่เด้อ กดติดตามให้แด่เด้อพวกเจ้า อย่าลืม Subscribe ให้ข่อยแด่เด้อพวกเจ้าเด้อ Subscribe ให้แด่ แล้วก็อย่าลืมไลค์ให้แด่พี่น้อง ข่อยไปเบิ่งช่องเบิดทุกคนใน ข่อยยอมรับว่าข่อยคลิกไลค์ให้เบิดทุกคนเด้อ ก็อันน่ะ พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์ให้ข่อยแด่เนาะ กดไลค์ กดติดตาม Subscribe ให้แด่ บีบบิ่งแบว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  ลิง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  บีบกระดิ่งให้ข่อยพร้อมเด้อ ขอทุกคนอยู่ดีมีแฮง โชคลาภโชคหมาน ร่ำรวยเงินทอง ความเจ็บบ่ได้ ความไข้บ่ให้มี รวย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  เฮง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  บ๊ายบาย